โอเคครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะมาแนะนำวิธีการใช้โปรแกรมMicrosoft PowerPoint นะครับในการ บันทึกหน้าจอ นะครับ ในการสอนหรือการใช้งานเสร็จแล้วเราก็สามารถ โหลดคลิปเอาไปใช้งานเอาไปลง YouTube ไปเผยแพร่ได้นะครับวิธีการก็ให้เราไปที่คำว่าบันทึกนะครับ เสร็จแล้วก็เลือกคำว่าการบันทึกหน้าจอ เสร็จแล้วมันก็จะให้เรานี่เลือกพื้นที่ในการบันทึกว่าเราจะ ใช้พื้นที่ตรงไหนประมาณไหนเนี่ยครับ ถ้าเราจะเลือกพื้นที่ทั้งหมดก็ให้ทำการคลิก ครับเอาเมาส์ไปคลุม คลิกค้างไว้แล้วก็ลากนะครับแบบนี้นะครับ แล้วก็ปล่อยนะครับประมาณนี้นะครับเมื่อเราพร้อมที่จะทำการบันทึกแล้วเราก็กดบันทึกได้เลย นะครับมันก็จะนับถอยหลัง ประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็อาจจะเปิดไฟล์งานหรือจะสอนวิธีการดาวน์โหลดนั่นดาวน์โหลดนี่ นะครับ เราก็สอนไปนะครับ กดดูนั่นดูนี่นะครับ เมื่อ คิดว่าน่าจะโอเคแล้ววิธีการ stop ก็นี่ครับกดปุ่มนี้ มันก็จะทำการเซฟคลิปวิดีโอเอามาลงในสไลด์ PowerPoint แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วลองคลิกเล่นดู อันนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็อาจจะเปิดไฟล์งานหรือจะสอน ทีนี้เวลาเราจะเซฟเอาไฟล์วิดีโอนี้ไปใช้งานเนี่ยมันก็มีหลากหลายวิธีนะครับ วิธีที่ผมจะเซฟ ก็คือนะครับให้คลิก ขวาที่วิดีโอนั้นนะครับเสร็จแล้วก็เลือกคำว่าบันทึกสื่อเป็น แล้วก็ตั้งชื่อครับตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับตั้งลงไป ผมจะเซฟไว้ที่หน้าเดสก์ท็อปเลยนะครับเสร็จแล้วก็กดบันทึก เรียบร้อยครับเราก็จะได้คลิปวิดีโอที่ใช้โปรแกรม PowerPoint ในการสอนเรียบร้อยนะครับมาดูกัน นี่ครับมันก็จะอยู่หน้าเดสก์ท็อปลองคลิกเข้าไปดู วันนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็อาจจะเปิดไฟล์งาน นะครับอาจจะโอเคแล้ว
นี่ครับกด
โอเคนะครับเราก็สามารถเอาไปตัดต่อเพิ่มเติมใส่ intro ใส่ outro เพิ่มเติมก็ได้นะครับอันนี้คือวิธีการใช้ โปรแกรม PowerPoint ในการบันทึกอัดหน้าจอสอนการใช้งานนะครับคลิปนี้ถ้าเกิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ